สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทำฮอร์โมน ใส่ผักสวนครัวนะครับ อันนี้คือฮอร์โมนน้ำซาวข้าวกับ ก็จะมี นี่ด้วยไอ เครื่องดื่ม ชูกำลังนะครับ ที่มันมีวิตามิน B14 B10 อะไรต่างๆ B12 อะไร อันนี้น้ำประมาณลิตรครึ่งนะครับ ผมก็จะใส่ตัวนี้ไป2ช้อนนะครับ แต่ถ้า1ลิตรเราก็ใส่ไปช้อนเดียวก็ได้ครับ เครื่องดื่มชูกำลัง2ช้อนครับ อันนี้คือผงชูรสครับ ก็ใส่ไป1ช้อนโต๊ะครับ มีแค่นี้ครับ3อย่างจากนั้นเราก็คนให้ผงชูรสละลาย กับ ให้เข้ากันดีนะครับ กับเครื่องดื่มชูกำลัง ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้ เราได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปราดต้นไม้ที่เราต้องการราดพริก โหระพากะเพรามะกรูดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ที่บ้านผมจะมีพวกโหระพากะเพราแล้วก็ต้นมะกรูดมะนาวครับ เดี๋ยวผมก็จะไปราดนะครับ แล้วก็ ไม้ประดับไม้เลื้อยนะครับ พวก หนวดฤาษีพวกอะไรมันมีอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะไปฉีดพ่นด้วย นะครับ แล้วก็ไปราดฉีดพ่นใช้ได้ทั้งฉีดพ่นทางใบและราดใส่โคนต้นนะครับอันนี้ครับ ยังไงก็ลองไปหาทำกันดูนะครับ รับรองว่าสุดยอดครับ งามเขียวแน่นอน อันนี้เราก็จะใส่ป๊อกกี้นะครับส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปฉีดทางใบ นะครับพ่นฉีดทางใบ ส่วนนี้เดี๋ยวเราไปราดกันเลย ครับ เดี๋ยวเราไว้มารอดูผลงานกันนะครับ หลังจาก ใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ